ไม่ไป สมมตินะ อย่างเราเดินมานี่คล้ายๆว่าเราเดินมา มันไม่สุดอยู่อย่างนี้มันไม่ไปเนี่ย เออเดี๋ยวก็กลับนะในความรู้สึกนะพูดถึงเรื่องจิตของเราแล้วก็นำมาเดินมา มาถึงที่นี่ไม่มีที่ไปอีก จบ อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองนั่น มันเป็นอย่างนี้เดินมามันมาชนนี่เลยเดี๋ยวก็กลับ นี่ เดินมาก็มาชนนี่มันก็กลับ แบบหนึ่งนั้นมันไม่มีอะไรจะชนมันจะตกลงไป มันถึงนี่ก็กลัวเลยก็กลับกลัวเลยก็กลับไอ้ตรงนี้มันมามันชนตรงนี้มันก็กลับมันชนตรงนี้มันก็กลับ นี่อย่างนี้ อันนี้มันอะไรนอ นะ มันไม่สบายใจ ทำภาวนาเดินจงกรมไปที่ไหนเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ตรงนี้แหละ นี่อะไรอะไรเนี่ย อะไรก็ช่างมันเถอะ นานๆอย่างก็หยุด ไปนานๆก็วกก็ต้องนี่อะไร มันมาทวงอยู่เรื่อยๆเรื่อยอย่างนี้
คือความรู้สึกในใจเลย
ใช่ใช่ ใช่
ในสมาธิ
ที่ที่มันเป็นมาแล้วในสมาธิ
อ่า
แต่ธรรมดาอยู่ปกติมันก็มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้
ครับ
จิตใจมันมาวุ่นวายอย่างนี้มันคืออะไร มันมาทวงอยู่บ่อยๆ ไอ้ตรงที่มันเป็นมันเป็นในสมาธิเรา เนี่ยเป็นในสมาธิมันติดอยู่ในสมาธิเนี่ย เราเดินมันมันมีความรู้สึกอย่างนี้คืออะไร อืมช่างมันเนี่ย นี่มันคืออะไรมันมาทวงเราอยู่บ่อยๆอย่างนั้นน่ะ คือคือเรายังไม่รู้ รู้ไม่ได้ถึงขั้นที่ปล่อยวางมัน มันก็ยังติดตามอยู่ก็เลยขึ้นไปเลยมามองเห็นพระในเวลานั้นไปเนาะ เห็นท่านอาจารย์วัง ท่านไปอยู่ ยอดเขาภูลังกา ท่านมีเณรอยู่สององค์ แต่ก็มีพระองค์เดียวกับท่าน โน้ ยอดเขา ไม่เคยเห็นท่านหรอกแล้วก็มองเห็นว่าพระองค์นี้น่าจะ ท่านจะไม่มีอย่างใดก็ต้องมีอย่างหนึ่งแหละ ท่านจึงมาอยู่อย่างนี้ เนี่ยพระวินัยท่านจะดีอะไรจะดีเป็นธรรมยุทธ์นะ มันได้ขึ้น ขึ้นไปกับท่าน พอไปถึงท่านดีใจเลย ท่านก็รู้เหมือนกันที่ผมขึ้นไปนั่นนะ ท่านจะพบพระอย่างนี้ท่านก็รู้จักเหมือนกัน ตอนกลางคืนมาก็มาพูดถึงการปฏิบัติกัน ท่านเสียกันมั่น รุ่น รุ่น ลูกศิษย์อาจารย์มั่นรุ่นอาจารย์ลี บัตรโสกาลามนี่แหละเป็นเพื่อนกัน เก่งภาวนาเก่งนะ แต่ ก็มาถามว่าท่านอาจารย์เนี่ย วันนี้มันก็มีเวลาอันสมควรที่จะกราบเรียนท่านอาจารย์กันแล้วนะ ไอ้เรื่องภาวนานี่ครับ มันเป็นยังไงไหม จะเล่าให้ฟังเรื่องที่มันเป็นมาต่างๆ เออก็นี้ มันไม่ใช่เป็นเพียงเท่านั้นนะท่าน อันนี้มันเรื่องเล็ก ท่านมาพูดถึงเรื่องของท่านให้ฟัง ในคราวนั้นท่านเดิน กำลังทำเพียรกัน เดินจงกรมไปหยุดอยู่ กำหนด ให้ร่างกายมันจมลงในดินเลยจมลงไปเนอะ รู้ไหมน่ะรู้ทำไมไม่รู้รู้อยู่มันก็จมลงไปกำหนดมันก็จมลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย กำหนดรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปจมไปเรื่อย จม มันถึงที่สุดแล้วล่ะ ที่ไหนไม่รู้จักถึงแต่ว่ามันถึงที่สุดมาแล้ว มันก็ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมานี่ แผ่นดินอยู่ตรงนี้ขึ้นมานี่ไม่ไม่อยู่นี่ขึ้นไปโน่นอีกแล้ว ขึ้นไปโน่น ก็รู้มันอยู่แกว่าอัศจรรย์ก็เกิดว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะ ทีนี้ก็ มันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปถึงปลายไม้เลย ร่างกายแตกปุ้ง อารมณ์ไส้ไส้ใหญ่ไส้น้อยเนี่ยมันไปติดอยู่กิ่งไม้เป็นพวง ว่าท่านอาจารย์ไม่ใช่ฝันหรือไม่ใช่ฝัน นะ เออไม่ใช่ฝัน เราฟังดูมันก็แปลกเหมือนกันนะ นี่คำว่างั้นเอง นี่ถ้าเราไม่รู้มันนะมันมันจะเอาเราเป็นอย่างอื่นไปมันเป็นจริงๆอย่างนั้นนี่ มันเป็นจริงๆอย่างนั้นในเมื่อนั้นมันก็เชื่อว่ามันเป็นจริงๆอย่างนั้น เราเดี๋ยวนี้เราก็รู้อยู่นะเห็นอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้น ท่านบอกว่านี่ขนาดนี้แหละครับ ท่านจะไปพูดโดยนิมิตอย่างอื่น ขนาดนี้มันเป็นได้อย่างนี้ ถ้าว่าคนเราร่างกายมาแตกปุ้มมันจะมีความรู้สึกอย่างไร นะ จริงไหมมันไส้มันเป็นพวงเลยมันพันต้นไม้อยู่นั่นเออ ไอ้ความรู้สึกของผมก็ดูอยู่มันไส้ออกมาก็รู้ไส้ร่างกายมันแตกก็รู้ร่างกายมันแตก ไอ้สิ่งที่มันดูมันมีอยู่ร่างกายมันก็แตกของมันไปไส้มันก็พันของมันไปอยู่อย่างนี้ พอเห็นมันเป็นอย่างนี้ <coughs> มันเป็นได้แต่ก็มั่นเหลือเกินไปแต่เข้าใจว่าอันนี้คือนิมิต มั่นอยู่อย่างนี้อันนี้คือนิมิต เชื่อมั่นในใจว่าไม่มีอะไรจะทำลายเราได้อย่างนี้ เมื่อเมื่อเห็นเช่นนั้นเรากำหนดดู เมื่อดูแล้วก็ดูเข้ามาดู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 มาถึงจิต ขณะถึงจิตมันอยู่ในนี้ปุ๊บ นี่ก็หาย อันนี้ก็หายไป ต้องมานั่งคิดนี่มันอะไรเนาะ ผมก็พูดว่า อันนี้ที่นี่ผมมากราบท่านอาจารย์ผมจนปัญญาอะไรเนี่ย ผมไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอีกมันเป็นอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆว่าเราเดินสะพานไปอย่างเนี้ย คล้ายๆสะพานนี่มันโดดไปในแม่น้ำอย่างนั้นนะ แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปก็ไปหยุด ไม่มีที่ไปอีกแล้วจะทำไงอย่างนี้ แล้วก็หันกลับมา บางทีก็มันก็เดินก็ไปอีก มันเป็นในสมาธินะเนี่ยนะไม่ใช่ว่ามันเป็นอยู่เฉยๆนะ ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ อืมมันจบอยู่เงี้ยเดินไปเงี้ยมันอยู่เนี่ยมันไม่มีที่ไปเลยก็จบอยู่ตรงนี้ นะ ก็กลับมาอีก กำหนดไปมันมันไปไม่ได้ บางทีก็กำหนดไปบางทีมันมีอะไรขวางอยู่อย่างนี้ มาตามตึก ไม่มีที่ไปเลย มันเป็นนานนะครับเนี่ยไม่ใช่นะมันมันจนมันจนมีความรู้สึกอะใครได้มาช่วยเราเนาะ เราก็สงสัยเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องทำอย่างไรอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นมานะก็เราเรายังมันเป็นไม่เป็นถึงขนาดนี้นะ ทำไปพิจารณาไป อันนี้มันคืออะไรท่านอาจารย์ อันนี้มันหมดมันเป็นที่สุดแห่งสัญญาแล้ว ท่านบอกว่า เมื่อมันที่สุดแห่งสัญญาจะไปที่ไหนยืนอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ให้กำหนดยืนที่ตรงนั้นไม่ใช่ว่าเลยอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นว่ามันจะแก้สัญญาในที่นั้นมันจะเปลี่ยนเองของมันไม่ต้องไปบังคับมันเลย แต่เรากำหนดจิตดีว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้กำหนดจิตรู้ว่าเมื่อมันเป็นเช่นนั้นความรู้สึกว่าเป็นจิตมันเป็นยังไงอะไร ให้รู้จักมันเป็นยังไง ให้รู้ประมาณ อืมถ้ามันรู้จิตเป็นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนตรงนั้นเปลี่ยนสัญญา คล้ายๆกับว่าสัญญาของเด็ก กับสัญญาของผู้ใหญ่ นะ มันก็เปลี่ยนออกไปเป็นสัญญาของผู้ใหญ่อย่าง อย่างเด็กอย่างนี้มันเคยจะมัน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 อยากจะเล่นของอย่างนี้ นะเมื่อมันเติบโตขึ้นมาแล้วมันเห็นของชิ้นนี้ไม่น่าจะเล่นกันแล้ว มันก็เลยเล่นของอย่างอื่นนี่ท่านเรียกว่ามันเปลี่ยนสัญญาแล้ว อย่างนี้ ก็เลยเข้าใจ ท่านบอกว่าอย่าพูดมากหลายเรื่อง แต่คนหลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่อง คิดว่ามันเป็นได้ทุกอย่างเลยก็แล้วกัน เรื่องสมาธินี่ มันเป็นได้ทุกอย่าง แต่มันเป็นทุกอย่างก็ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าเราอย่าไปสงสัยมัน อย่าไปสงสัยมันอันนี้อย่าไปสงสัยมันเมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ค่อยหมดของมันไป มันจิตตสังขารไม่มีอะไรต่อตายถ้าเราต่อไปเห็นเป็ดเนี่ยรู้ไปเห็นเป็ดเป็ดกลายเป็นไก่ เดี๋ยวไปดูตามไก่ไก่เป็นหมา ดูหมาไปเดียวกลายเป็นหมูเลยวุ่น ไม่รู้จะสิ้นจบ กำหนดรู้มันทิ้งมันแค่ตรงนี้ แต่ว่าอย่าเข้าใจว่าหมดนะท่านบอกว่าอย่าเข้าใจว่าหมดนะทิ้งตรงนี้อย่าเข้าใจว่าหมด อืมอย่าเข้าใจว่าหมดเดี๋ยวมันจะมีอีก แต่เราทำความว่างมันไม่เชื่อมันวางมันรู้เราปล่อยวางมันไว้ในใจของเราเสมออย่างนี้ไม่เป็นอันตรายทั้งนั้น กำหนดอย่างนี้ให้มันมีรากฐานอยู่อย่าไปยิ่งตามมัน เมื่อเราไปภาวนาแล้วมันเป็นเช่นนั้นแล้วก็รู้จัก คือมันเราไม่มีความรู้สึกอยู่แล้วเนี่ย เมื่อมันเป็นเช่นมาเราก็น้อมเข้าถึงจิตของเรารู้กำหนดตรงนั้น พอที่ว่าเราแก้ตรงนั้นก็ค่อยๆเกิดปัญญาของมันแก้ของมันไปเองของมัน มันมีช่องของมันไปอย่างนั้น อืมท่านบอกว่า อันนี้ อืม อดีตใช่ไหมอนาคตต่อไปนั่นน่ะท่านว่า ก็ทำนองเดียวกันนี้ แต่มันจะยิ่งหย่อนกว่ากันก็ได้ มันจะดีเลิศมันจะดีประเสริฐก็ช่างมันเถอะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้ให้ทำความเข้าใจไปในใจจริงๆอย่างนั้น ไปปรึกษาอย่างดูมันก็สามคืนมั้งคุยกันนี้นั่นนะ อืม ก็เราลงจากภูเขามา อืม ระวังเด้อบางคนมันก็ไม่มีอะไรครับ สบายไม่เป็นทุกข์เลยครับ ไม่มีอะไรที่จะขัดข้องสบายกาย ก็สบายใจก็สบายไม่มีอะไร ท่านบอกว่าอันนี้มันคือปุพกรรมของเราเนี่ย อืม มันก็ต้องสู้กันในเวลานี้ เวลาจิตมันรวมนี้มันก็มาแย่งบัลลังก์ตรงนี้ ไอ้สิ่งที่มาแย่งมันไม่ใช่มันของร้ายอย่างเดียวของดีก็มีนะ ใจเราเบิกบานไปชอบมันก็มีนะไม่ใช่นะ ท่านบอกว่างั้นของร้ายมันน่ากลัวก็มีนะ น่ารักก็มีเป็นอันตรายทั้งนั้นเลย ท่านบอกอย่าไปหมายมั่นมันเลยอันนี้ อย่างนี้มาก จากนั้นก็ลงจากภูเขามา แล้วก็มานั่งกำหนดมาพิจารณา หลายๆอย่างหลายๆวันนะ เออมันก็ดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะคน จะไปภาวนาคนเดียวนี่มันก็ได้หรอก แต่ว่า บางคนบางคนมันช้าไปก็มี เพียงไปอ้อมบอมวนๆอยู่ตรงนั้นอ้อมอยู่ตรงนั้น มันไม่สัมผัสทางใจของเราถ้ามีใครไปลองบอกชี้ทางมันก็วิ่งไปเลย พิจารณาง่ายมันมีทางที่จะพิจารณาอย่างนี้ ทุกคนต้องเป็น ติดมันติดหนักๆ อันนี้ก็เหมือนกันอุตสาหเหมือนกัน โน่นเป็นอยู่ที่อินเดียยังเอามาอยู่นี่ จับมาอยู่ มันมันมันไม่จับมันมาหรอกครับมันมันมีเองมันมีมันนึกขึ้นมามันเป็น คือมันไม่ขาดนะ อันนั้นนะเรื่องจิต เรื่องจิตเนี่ย ไปทำมันเกินควรได้มันมันเสียประสาทเหมือนกันเป็นบ้า มันเป็นบ้า แต่ไอคนเป็นเฉพาะจิตนี่มันไม่ใช่มันแก้ง่ายๆถ้ามันเป็นแล้วนะ ท่านอาจารย์ เจ้าคุณ ท่านพระครูท่านเด็ก เด็กนักเด็กเด็กเป็นเณรมาบวช เด็กไปฝึกกรรมฐานมา ทำกรรมฐาน ท่านว่าท่านก็ไม่รู้ อาจารย์ไม่ได้ฝึกกรรมฐานลูกศิษย์ไปฝึกกรรมฐานมา มันเป็นยังไงอาจารย์ก็ไม่รู้ เมื่อฝึกฝึกมาเป็นเดือนเดือนเนี่ยเนี่ยมันเกิดพูดมาก ในตรงนั้น เกิดเทศอะไรอะไรเทศด้วย แต่เราก็ฟังอยู่ไม่มัน หนังสือมันไม่ได้เรียนเนี่ย มันพูดถูกเนี่ยเปี้ยอะไรมันอัศจรรย์เลยเราฟัง มันพูด พูดเราฟังมันก็ถูกด้วย เราเข้าใจว่าแม่เนี่ยในเป็นพระอรหันต์นะมั้ง นี่เป็นอย่างนี้ มันเทศถูกทุกอย่างแล้วฟังนะ มันฉลาดเพื่อนปาดเกินไป ก็แต่อาจารย์ไม่ได้ปฏิบัติมาไปเป็นเป็นรูปไหลการปฏิบัติเนี่ยเราคิดว่า เนี่ยนี่มันเกิดปัญญาแล้วนะ มันมีปัญญาแล้ว มันจะพ้นจากกิเลสแล้วมันเทศถูกหลายอย่างคนก็ชอบฟัง อีกวันหนึ่งตอนกลางคืน ตอนเช้ามาเห็นเอาเชือกผูกคอแขวนเนี่ย ต้นไม้ตายอ่ะ คือจะโอ้มันคนเป็นบ้าเว้ย อาจารย์รู้จักว่าเออมันเป็นบ้า เนี่ยครับคือคนไม่รู้จักกันไม่รู้จักแก้ไขอะไร นี่มันเป็นไปอย่างนี้ถ้านานไปมันเป็นได้ครับ คือคือคือ คือมันมี ความรู้สึกเกิดขึ้นมาในใจว่าชีวิตนี่เบื่อแล้วไม่อยากจะอยู่ต่อไปอีกแล้ว นี่มันคิดมา อืม เบื่อมันเบื่อ อืม เบื่อมันเบื่ออย่างกิเลสไม่ใช่เบื่ออย่างคนกิเลส ไม่เป็นประโยชน์อะไรอยู่ไปก็ไม่เห็นเป็นประโยชน์ไหมมนุษย์นี่ตายดีกว่า วันไหนก็คิดอย่างนั้นไม่เห็นเป็นประโยชน์อะไรตายดีกว่า วันไหนก็คิดว่ามันมีประโยชน์อะไรคนตายดีกว่า มันก็ทำลายเจ้าของ เป็นมันแน่นอน มันเชื่อไอ้ความเชื่อนี่ทำลายชีวิตเจ้าของได้ กล้าทำ ถ้าไปในทางผิดแล้วมันก็ผิดมาก แต่ผมเห็นว่า ตามความคิดผมนะ แต่ว่าอย่าอย่าไปเอาอภิญญามันเลยไปเอาอะไรมันเลย พอจิตสงบแล้ว พอเราพิจารณาสังขารร่างกายเห็นปรากฏเอาเอาตรงนี้พิจารณา ให้มันเป็นวิปัสสนาไม่ต้องตามมันไปถึงโน้น แวะทางให้ทำวิปัสสนาตรงนี้ให้มันเกิดปัญญาให้รู้เท่าจริงๆมันเกิดดับอยู่นี้ มันก็ไปได้เท่านั้นแหละครับ บางคนมันคิดอย่างนั้นนะ จะทำสมาธิให้มันสุดขีดมันเถอะ จะรักษาศีลให้มันสุดขีดมันใช่ จะทำสมาธิให้มันสุดขีดมันมันสุดจงจบตรงไหนก็ไม่รู้เรื่องมัน ไม่รู้เรื่องมันก็ไม่รู้เรื่องมัน ไอ้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ ไม่ต้องย่ำอะไรมันมากมายหรอก คนที่มีปัญญาแล้ว นะ พอแต่ว่าเราเพิกถอนสมมุติ ที่เขาสมมุติกันเนี่ย เพิกถอนมันออกซะ ให้มันหมดให้มันเป็นวิมุตติ นะวิมุตติคือมันพ้นคือมันว่างจากสิ่งสมมุตินั้น สิ่งสมมุติว่าเป็นนั้นแต่เราเพิกสมมุติอีกให้มันเห็นตัววิมุตติอย่างนั้น มันพ้นจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ อันนี้มันรู้จากจิตของเจ้าของไม่ต้องตามอะไรมันไปมากมายตรงนี้เท่านี้ก็พอแล้ว ปัญหานี่มันยุ่งหลายครับบางคนก็ ทำยาก คือคิดจนเกินไปใช่ ได้ไม่ถูกเรื่องเลย คิดว่าจะทำมากๆนั่นแหละมันดี อะไรมันดีทั้งหมดอย่างนี้มันมากอย่างไรมันไม่รู้จักว่ามากน้อยมันเป็นอย่างไร ก็เหมือนกันก็คนคนเศรษฐีกับคนจนนี่มันดีเศรษฐีมันดีมันดียังไงคนเศรษฐีมันดียังไง นี่คนจนมันจนยังไง ผลที่สุดแล้วเมื่อรวมจะเลิกไปแล้วมันก็เท่ากัน เศรษฐีคนจนมันก็เท่ากันนะเนี่ย เมื่อผลที่สุดมันแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น อุตสาห์นี่มันจะต้องไปพูดกันทุกวัน ผมไม่เคยได้ยินเลย ไม่เคย
ผมไม่เคยมีโอกาสพูดกับหลวงพ่อ
อืม
มาหาก็มีคนหลายแล้วก็
ใช่
คำตอบคงจะ แปลก็ยากเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจเรื่องราวสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับฟัง มันไปด้วยกัน เออ ผมจะหาโอกาส
หลวงพ่อที่ พูดเมื่อกี้นี้ ว่าให้ทำจิตแค่สงบพอสมควรแล้วก็พิจารณาสังขาร อันนี้การพิจารณาสังขารอย่างนี้ที่ได้ยินองค์พ่อพูดหลายครั้งแล้ว เป็นต้นพิจารณาอาการสามสิบสอง อันนี้ใช้สัญญาคือความคิดความปรุงแต่งมันสามารถที่จะให้เกิดวิปัสสนาจริงไหมครับ
ใช่ ใช่ ต้องใช้มันก่อน ต้องใช้อันนี้มันก่อนเริ่มมันก่อน อืม ถ้าหากว่ามันตามความเป็นจริงมาเรื่องความรู้สึกนึกคิดทั้งนี้ไม่ใช่ทั้งนั้นเนี่ย เออไม่ใช่ทั้งนั้นครับ แต่พูดไปถึงโน้น มันไม่ใช่ความนึกคิดคิดดีคิดชั่วคิดไม่ใช่ทั้งนั้น อืมถ้าใช่มันจะหมดมัน ต้องทำให้มันหมดอันนี้ แต่เราคิดให้คนฟังเราพูดให้คนพูดให้เด็กฟังเรื่องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าความเป็นจริงถ้าถึงที่สุดแล้ว ไม่เหลือครับอันนี้มันไม่เหลือ อย่าตามสังขารอย่าตามความปรุงแต่ง เราเห็นสังขารคือความปรุงแต่งมาเป็นตัวปัญญา เราก็วิ่งเข้าไปเรื่อยเรื่อย มันเป็นสังขารทั้งนั้นเนี่ยไอ้ความรู้อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวเราเหมือนกันทิ้งมันเหมือนกันนี่ เออทิ้งมันเหมือนกันรู้จัก วิญญาณนี่ก็สักว่าวิญญาณไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเหมือนกันทิ้งมันเหมือนกันนี่เงี้ยมันจะหมดหรือมันหมดอย่างนั้น อืม คนก็ทำเมื่อทิ้งมันจะเอาอะไรอีกอ่ะเนี่ยไปอีกละมันลำบากนะ อืม
โครงการครับสงบพอสมควรหมายถึงสงบขนาดไหน
นะพอพิจารณาได้
หมายถึง
เอาใช่พอมีสติพอพิจารณาได้
อยู่ปัจอยู่ปัจจุบันหรือว่าไม่ได้คิดคิดอดีตอนาคต
ใช่ คิดอดีตอนาคตได้ แต่ว่าคิดไปเอาจริงเอาจังกับมันมันต้องคิดทุกอย่างนั่นแหละ แต่ไม่เอาจริงเอาจังกับมันมันเรื่องความคิด อย่างนั้น มันเรื่องความคิด ถ้าความจริงถ้าความจริงจริงจริงอย่าไปตามมันเลยไอ้เรื่องความปรุงแต่ง ถ้าตามไปความปรุงแต่งมันมีเรื่องเสมอไปแหละมันจะหมดตรงนั้นมันหมด จิตนี้ก็สักว่าจิตเนี่ย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนามันไม่ใช่ของเราไหมนั่น สุขนี่ก็สักว่าสุขทุกข์ก็สักว่าทุกข์มันสักแต่ว่าเท่านั้น แต่ไปเห็นตรงนั้นมันส่งถึงนั่นมันก็สงสัยมันก็ไม่มีอะไรแต่นั้น
คือการพิจารณาอย่างนี้ ที่ปกติพูดมันเป็นความพิจารณาจริงๆไหมครับที่ใช้สังขารใช้ความคิด
อืม ใช่ความคิด ใช่ความคิดแต่ว่ามันเห็น มันเห็นนอกเหนือความคิดออกไปอีกตรงนั้น
คือเราพิจารณา
เชื่อคือคือมันไม่เชื่อตามอาการนั่นอีกต่อไปนั่นเข้าใจไหม ไอ้ความรู้สึกเองก็สักว่าแต่ความรู้สึกเท่านั้น อืม ไอ้คือตัวอันนั้นมันคือตัวอันนั้นน่ะมันไม่เกิดไม่ดับอยู่อย่างนั้นมันเป็นของอยู่อย่างนั้น อืมมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น คือคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคือคือมันไม่เกิดไม่ตายพูดง่ายๆจ้ะ มันไม่เกิดไม่ตาย อย่างที่ว่ามันไม่เกิดหรือไม่ตาย อย่างที่จิตของเรานี่ไอ้จิตของเรานี่แหละ สมมุติว่าจิตมันจึงรู้จักความรู้สึก จิตเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องจิตจริงๆเนี่ย อะไรที่มันเหนือกว่าจิตไปนั่นน่ะ ไอ้จิตนี่มันเกิดมาจากอะไรเนี่ย เราจึงกำหนดว่าจิตจิต มันเกิดแล้วมันดับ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 จิตอย่างนี้ อืม อันนี้มันไม่ใช่ดวงจิตที่มันเกิดดับอยู่อย่างเนี้ย มันเป็นความรู้สึกอันหนึ่งไอ้สิ่งทั้งหลายนั้นที่มันเป็นความจริงนั่นมันไม่เกิดไม่ดับของมันมันเป็นอยู่อย่างนั้น